ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในรายการทำนายทายทักกับอาจารย์กุ้งนะคะยังมีเวลาที่จะโทรเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม นะคะเรามารับสายต่อมาเลยนะคะคุณลำเพียรนะคะจากร้อยเอ็ดนะคะสวัสดีค่ะคุณลำเพียรสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณลำเพียรอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหลอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องรอสักครู่นะคะสัญญาณไม่ค่อยชัดเจน
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
อยู่นะจ๊ะ
ฮัลโหล
สวัสดีจ้าได้ยินไหม
ฮัลโหลได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่ะคุณลำเพียรได้ยินอาจารย์นะคะ
อ่าค่ะ
อาจารย์พูดเสียงเบาอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะต้องตะโกนนะ
ได้ยินค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคได้ยินนะจ๊ะ
อ่าค่ะค่ะ
จ้าวันนี้สอบถามเรื่องอะไร
ค่ะค่ะ
อ่ะ ถามเรื่องอะไร
อยากถามเรื่องว่าตอนนี้กำลังติดหนี้เขาอยู่จะใช้เขาภายในปีนี้ว่าเราจะหาเงินก้อนใหญ่ๆใช้หนี้เขาอะได้ไหม
ปีนี้จะหมดปีจะหมดหนี้ไหมว่างั้นเถอะใช่เปล่า
ภายในปีนี้ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะโอเคคุณลำเพียรหนึ่งกับสองเลือกให้หน่อยจ้ะ
ค่ะค่ะจะหาเงินไปใช้หนี้เขาได้ไหม
อ่ะเลือกหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง
เลือกสองค่ะ
สองนะอ่ะปีนี้จะหาเงินไปใช้หนี้
สองค่ะเลือกสองค่ะ
อ่ะวางสายทีวีเลยวางสายโทรศัพท์เลยแล้วก็ฟังจากทีวีไม่งั้นเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะวางหูเลยนะอ่ะโอเคถามว่าปีนี้จะมีโอกาสไหมจะหมดไหมนะคะบอกได้เลยว่ายังไม่หมดสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังดีกว่าเดิมนะปีนี้โอกาสหมดปลดหนี้ได้ไหมไม่ได้แต่ว่าหาเงินมาส่งหนี้ตรงนี้ได้เข้าใจความหมายไหมคุณลำเพียรก็คือว่าอ่าปีนี้สมมติว่าสมมติแสนหนึ่งคุณอาจจะส่งคืนเขาได้ประมาณแค่แปดหมื่นอีกสองหมื่นอ่ะไปปีหน้าอีกนิดนึงก็คือเขาเรียกว่าการเป็นหนี้แล้วเราได้ใช้หนี้โอเคเราเรารู้สึกดีแต่ว่าตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าอาจจะต้องช้าไปอีกหน่อยนึงนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้เราหายใจหายคอได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นวางใจได้ค่ะมีโอกาสหมดแต่อาจจะช้ากว่ากำหนดเท่านั้นเองไม่นานอาจจะหนึ่งหรือสองเดือนเท่านั้นเองนะคะอ่าสายต่อมาค่ะคุณเจ้าเก่าคุณสัน
สวัสดีปีใหม่อาจารย์
สวัสดีปีใหม่อ่ะเห็นไหม
มาคิดถึงอาจารย์นี่โทรมาหน่อยอาจารย์
อุ๊ยอย่าพูดเลยเมื่อวานก็โทรไม่ใช่หรอ
ไม่ได้โทรเลย
อ๋อเหรอคะ
ว่าก่อนปีใหม่โทรมาทีน่ะ
อ๋อ จ้ะอ่ะสวัสดี
อาจารย์ว่าหลังปีใหม่นี่เป็นไงเอ่อโชคลาภการเงินแล้วก็การค้าดีขึ้นไหมอาจารย์
โอเคค่ะหนึ่งกับสองค่ะ
เอากองที่หนึ่งน่ะอาจารย์
กล่องที่หนึ่งนะคะเป็นไงคะรถไปออกมาแล้ว
อ่า เรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อย
เบอร์เก้าเจ็ดแปดหกดี
โอเค อ่าเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานและการเงินก็ยังไปได้อยู่ค่ะคุณสัน เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะทำนิติกรรมหรือว่าจะแบบเซ็นสัญญากู้หรืออะไรเงี้ยต้องดูเอกสารให้ดีๆนิดนึง
อ่าใช่ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าปีช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องเอกสาร ถ้าคุณ
อ๋อครับ
คุณสันจะเซ็นเซ็นจ่ายเช็คอะไรพวกนี้ต้องดูดีๆนิดนึง
อ๋อใช่ครับ
นะมันจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเอกสาร
แต่
แต่
การเงินดีไหมอาจารย์นะปี
การเงินไปได้ค่ะ ไปได้เรื่อยๆเลย
แล้วการการงานฮะการงานดีขึ้น
การงานก็มีเข้ามาค่ะ แต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะติดขัดเรื่องเอกสารอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ต้องดูดีๆนิดนึง
อ๋อได้แต่ไม่มีปัญหานะอาจารย์
นะคะ ไม่มีค่ะ ผ่านพ้นไปได้ แต่ว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง
โอ้ครับ อ๋อได้ครับ
อืม
อ๋อก็ขอบคุณอาจารย์
จ้าโชคดี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ อืม สายต่อมาคุณสกาว สวัสดีค่ะ คุณสกาวคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
คุณสกาววันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
จ้ะ ถามเรื่อง
ถามถามเรื่องความรักอะค่ะแล้วก็เรื่องบุตรนะคะ
อายุเท่าไหร่ เรื่องบุตร
อายุ ความรักกับเรื่องบุตรนะคะ
เดี๋ยว เอาเอาเอาใจเย็นๆช้าๆเราคุยกันนะ
เอาเรื่องความรัก
คุณสกาวอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง แต่งงานยัง อ่ะ ว่าไงจ๊ะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง แต่งงานหรือยัง
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้ว โอเค ถามเรื่องความเรา ความสัมพันธ์ตัวเรากับตัวแฟนเราว่างั้นเถอะ ใช่ไหม
แต่งแล้วใช่ค่ะ
ใช่ใช่ แล้วยังไง อะไรยังไง
แล้วก็อยากสอบถามเรื่องความรักแล้วก็เรื่องบุตรนะคะ
เรื่องความรัก
กับบุตรนะคะคือมีบุตรยากอะค่ะ
จ้ะ ก็คืออยากจะมีบุตร ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ปล่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เข้าใจความหมายปล่อยไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ขอวันเดือนปีเกิดจ้ะ
วันที่สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าเดือน
กรกฎา
สิบเก้า กรกฎาคม เดือนเจ็ด
สองห้าสามสาม
โอเค สิบเก้า กรกฎาคม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการมีบุตรนะคะว่าปีนี้จะปั๊มปั๊มได้ไหมนะ
ค่ะ
มีไพ่อยู่สองกอง หนึ่งกับสองค่ะ
สองค่ะ
สอง โอเค แฟนอายุเท่าไหร่อะจ๊ะ
สามสามค่ะ
แฟน สามสิบสาม ห่างกัน สิบเอ็ด ปีเหรอ
สิบปีค่ะ
สิบ ปี ไม่แก่หรอก ไม่แก่หรอก โอเค ในดวงค่ะ เขาบ่งบอกว่าถ้าเราไปวิตกจริตกับการที่เราจะมีบุตรมากจนเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ง่าย คือปกติหนูแบบตั้งใจที่จะมีทุกเดือนอะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลองทำใจให้มันว่างๆทำใจให้มันโล่งๆเพราะดูแล้วมันเหมือนเรายึดติดอ่ะพอเรายึดติดกับมันมากเกินไปแล้วผลมันไม่ได้เป็นดั่งหวังอ่ะแล้วเราก็จะเครียดเข้าใจปะ
ค่ะ
คือเข้าใจว่าอยากมีลูกในดวงเนี่ยถึงว่าจะมีดวงไม่มีลูกไหมคงไม่ใช่นะคะปีนี้แนะนำอย่างนี้ถ้าอยากมีบุตรให้ไปไหว้พระขอพรกับพระองค์ใหญ่อะค่ะเช่นหลวงพ่อโสธรหรืออะไรเงี้ยพระประจำที่คุณอยู่อะคุณอยู่จังหวัดอะไรอะ
ค่ะ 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 อยู่ใกล้สมุทรสาสาครค่ะไอ้สมุทรปราการนะคะ
อ่าสมุทรสา อ่าสมุทรปราการก็เป็นนั่นแหละไปไหว้หลวงพ่อโสธรก็ได้เพราะปีนี้จะตกเลขที่เกี่ยวกับเรื่องพระไปไหว้พระขอพรก็จะได้มานะ
ค่ะ
แล้วมีอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจค่ะ
เออนั่นแหละ เขาเรียกว่ามีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ๆบ้างอะไรบ้างชีวิตจะสดใส มากขึ้น นะ
อืมค่ะ
เออโอเคจ้าสวัสดีจ้าสายตามมาคุณกำพลจากปทุมสวัสดีจ้า
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะว่าไงคะ
ขอดูดวงหน่อยครับ
ค่ะก็ขอดูดวงจะให้ดูดวงค่ะจะถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อ เรื่องว่าปีนี้จะมีดวงเปล่าครับ
มีดวงอะไรล่ะครับก็ถามมา
อ๋อ ถามว่าปีนี้จะ
หืม
มีโชคเปล่าครับ
โชค
ครับผม
โอเคค่ะหนึ่งกับสองค่ะ
เอาสองครับ
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแต่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะไม่มีเสมอไปนะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่า
ครับผม
ดวงที่จะได้มาโดยที่เราไม่ได้ชอบใจสักเท่าไหร่ โชคลาภตรงนี้ไม่ได้บอกมาจากไม่ใช่ดวงเกี่ยวเรื่องการพนันนะคะ
ครับผม
มันจะเป็นดวงที่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆผู้หลักผู้ใหญ่หรือเอ่อคนให้อะค่ะจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
เข้าใจความหมายไหมคะ
ครับผม
โอเคนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค <laughs> สายต่อมาคุณพาสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะว่าไงคะ
เอ่อขอดูเรื่องเนื้อคู่หน่อยค่ะ
ค่ะยังไงคะคุณพา
เอ่อที่อยู่กันนี่ยังจะไปกันรอดไหมคะปีนี้
คนที่อยู่ณตอนนี้เหรอพี่
อ่าค่ะค่ะ
จะไปกันรอดไหมเหรอ
ค่ะ
กูอยู่มากันนานหรือยัง
ก็นานแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
โอเคมีไพ่สองกองหนึ่งกับสอง
อันหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะ โอเค จะรอดไหม พี่อายุเท่าไหร่คะคุณผา
เอาสามเก้าค่ะย่างๆอ่ะ
สามสิบเก้า ปีนี้เขาเรียกว่ามันมีดวงเกี่ยวเรื่องการจบสิ้นนะพี่
อืม
เออ มันดูเหมือนกับว่า มันมีโอกาสที่ที่จะ คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ย ก็คือเหมือนก็ถ้ามันมีปัญหาเรื้อรังกันมา มันมีโอกาสเลิกอ่ะ มีโอกาสจบอ่ะ
อืมเหรอคะ
ถ้าถ้าในกรณีที่ปัญหาเรื้อรังแล้วจะรักรักเลิกเลิกจะรักรักเลิกเลิกมาหลายรอบนะพี่
อืมค่ะ
แต่ถ้าในกรณีนี้ถ้าเหมือนว่าจะเลิกกันจริงๆอ่ะ มันจะมีดวงเลิกกันประมาณช่วงกลางปี เข้าใจไหมคะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เลิกทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่กันยาว
อ๋อเหรอคะถ้าไม่เลิกก็อยู่กันเยอะเรื่อยๆไปเหรอคะ
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดถ้าไม่เลิกก็อยู่กันไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าปีนี้มันมีดวงดวงจุดแตกหักกันน่ะในช่วงเดือนช่วงกลางปี
ช่วงกลางปี
ใช่ในช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยในสามเดือนนี้จะค่อนข้างหนัก
ค่ะ
แต่ถ้าพี่ประคับประคองชีวิตคู่ได้ คือเข้ามาพูดคุยมันก็จะอยู่กันยาว
ค่ะ
มันมีจุดเปลี่ยนจุดแตกหักอยู่ตรงนี้
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะนะคะอ่ะก็จดเบอร์ไว้นะคะ ท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับอาจารย์กุ้งนะคะ หลังรายการก็ค่าดูดวงท่านละสามร้อยบาทนะคะ ดูไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝงแล้วนะคะ วิธีการก็โอนเงินผ่านทางธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ เลขที่บัญชี สี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดสามหกสามสอง สี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดสามหกสามสอง ชื่อเบญจวรรณอ่อนสำอางสาขาเดอะมอลล์บางแคนะคะ จดเบอร์นะคะที่ขึ้นหน้าจอไว้ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้าเก้าสามห้าหกหกหกหนึ่ง นะคะ ศูนย์แปดห้าเก้าสามห้าหกหกหกหนึ่ง นะคะ โอนก่อนแล้วก็นัดเวลาที่เราจะดูดวงกันนะคะ ช่วงแม่บ้านนะคะ ก็สามารถที่ดูได้ตั้งแต่ สิบโมงต้นไปสามีลูกออกไปทำงานนะคะ เราก็จะได้คุยกัน ส่วนสาวออฟฟิศเนี่ยอยากจะดูช่วงเย็นนักเรียนนักศึกษาก็นัดกันมาช่วง หกโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะดูดวงนะคะ โทรนัดจองก่อนหรือว่าไม่เข้าใจแบบไหนอะไรยังไงโทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝงแล้วนะคะ ราคานี้ ดูกันมานานแล้วก็จะได้ดูกันได้ทุกชนชั้นนะคะ ก็ทุกอาชีพด้วยนะคะไม่แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยโทรมาแล้วเนี่ยจะต้องมีค่าสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์คุณไปทำเองอะค่ะ อาจารย์ไม่คงไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงนะ อยากจะรู้ว่าการงานการเงินความรักการลงทุนของคุณในปีนี้จะเป็นอย่างไรแล้วอะไรจะติดอะไรคือปัญหาแล้วจะแก้ไขแบบไหนนะคะ ก็จดเบอร์เอาไว้ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้าเก้าสามห้าหกหกหกหนึ่ง นะคะ อ่า แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะ ท่านใดที่ เข้ามาสัมมนาในกรุงเทพนะคะแถวเมืองทองธานีแล้วต้องการที่พักนะคะในราคาย่อมเยาภูวดาคอนโดเทลนะคะก็เป็นคอนโดในเมืองทองธานีที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะแล้วก็มีความสะอาดความปลอดภัยและที่สำคัญใกล้สามารถที่จะเดินทางไปเมืองทองธานีไม่ว่าคุณจะมางาน โอท็อป มางาน อะไรก็แล้วแต่นะคะก็มีห้องไว้บริการแจ้งด้วยนะคะถ้ามาจากรายการทำนายทายทักจะมีส่วนลดให้ ราคาพิเศษเลยนะคะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาจองกันได้นะคะสิบห้องยี่สิบห้องมีไว้บริการคุณนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะขอบคุณ น้องๆที่น่ารักนะในในทำนายทายทักด้วยวันนี้ลาไปแล้วโชคดีมีความสุขต้อนรับปีงูเล็กหรือปีมะเส็งนะคะใน สองพันสิบสาม สวัสดีค่ะ